อื่นเลย ถ้าเราปวดหลังอ่ะอย่างแรกที่ผมอยากจะสอนคือเราต้องนอนคว่ำให้ได้ก่อนเนาะเพราะว่าอะไรครับเอาหมอนรองกระดูกให้หน่อย วันนี้ไม่มีโมเดลมันเป็นโมเดลเองเพราะปวดเอง <laughs> ทำไมเราถึงต้องนอนคว่ำทำไมเราถึงต้องนอนคว่ำครับเพราะว่าถ้าเรานอนหงายหมอนรองกระดูกจะอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมครับถ้าอันนี้คือด้านหน้าเนาะ อันนี้คือด้านหลัง มันมีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเป็นแง่งๆอย่างเงี้ยเนี่ยมีสปายเนี่ยด้านหลังถ้าเรานอนหงายจะเป็นท่านี้ ถ้าเรานอนคว่ำ จะเป็นท่านี้ ถูกไหมคว่ำหน้าลงถ้านอนหงายเป็นไงครับถ้าหมอนรองกระดูกมันปลิ้น นอนหงายจะเป็นไงครับ ดีไหมเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทับมากขึ้นใช่ไหมมันก็ปวดมากขึ้นใช่ไหมถ้าเรานอนคว่ำหลังจะแอนนิดนึงเนาะเพราะถ้าเวลาเรานอนคว่ำ หมอนรองกระดูกมันจะถูกดันกลับเข้าที่โดยปริยายแบบนี้แค่นี้เองอาจจะนอนโดยไม่ใช้หมอนก่อนก็ได้ ผมจะนอนอย่างนี้สมมุติว่าผมขับรถ ไปเที่ยวต่างจังหวัดเงี้ยใช้เวลา3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วก็นอนพักอย่างนี้ก่อน สักประมาณ5 นาทีถ้านอนแล้วรู้สึกสบายขึ้นหรือไม่มีอาการปวดที่หลังที่ขารู้สึกเบาๆนะครับเราก็จะเพิ่มความยากโดยการเอาหมอนหนุนที่หน้าอกในลักษณะนี้ก่อนก็ได้ ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับไมค์มันอยู่ใกล้ๆปากหน่อยเนาะ จะอยู่แบบนี้หลังเราจะแอนนิดนึงถ้าดูที่หลังนะครับหลังจะแอนนิดนึง มันก็จะเพิ่ม ความแอนของหลังถ้าหลังแอน มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลังแอนปุ๊บมันก็จะเกิดให้หมอนรองกระดูกมันกลับเข้าที่ได้ นะถ้าหมอนเป็นอย่างนี้ถ้าเราแอนหลังมันก็จะค่อยๆกลับเข้าไป ใช้แรงดึงดูดของโลกนี่แหละค่อยๆดึงกลับเข้าไปอยู่แบบนี้ อันนี้คือคนที่เพิ่งเป็นเหมือนผมเนี่ยอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกก็ได้ผมก็ไม่รู้ นะครับถามว่าจะรู้ได้ มันต้อง MRI แต่จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปอะไรขนาดนั้นเพราะว่าการรักษาก็ไม่ได้ต่างกัน นะครับ อยู่แบบนี้5 นาทีถึง15 นาทีคนเราปกติไม่เคยนอนคว่ำมาเลยแล้วอยู่ดีๆจะมานอนคว่ำเนี่ย มันยากดังนั้นการนอนประมาณสัก5 นาทีให้รู้ก่อนว่านอนอย่างนี้แล้วดีขึ้นแต่ถ้าเผื่อเรานอนแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นนะนอนไปเรื่อยๆเริ่มเอ้ยมันตึงๆขาแล้วอะก็เอาหมอนออกครับแล้วนอนราบใหม่ แบบนี้ ง่ายมากวันนี้พามานอนอย่างเดียวเลยนะ สมมุติว่าไปเจ็บหลังมาปุ๊บให้นอนพักในท่านี้ก่อนเลยนะนอนพักไปสัก5 นาที10 นาทีก่อนนะครับจนอาการปวดมันรู้สึกสบายขึ้น โอเคไหมครับในวันแรกนะวันแรกอาจจะแค่นี้ด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไปทำท่าพิสดารอะไร กอดเข่าชิดอกก้มอะไรมากมายอะไรอย่างนั้นนะถ้ามันปวดมากๆผมแนะนำแค่นี้ แล้วก็หาน้ำแข็งมาประคบที่หลังเป็นโคแพคใช่ไหมครับสีฟ้าๆ 3M ที่อยู่ตามตู้เย็น มีไหมฮะส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้คนเริ่มมีความรู้มากขึ้นก็จะซื้อเก็บไว้ที่ตู้เย็นแล้วก็เอามาวาง เวลาหัวโน ชนนู่นชนนี่แล้วมันเจ็บก็เอามาวางแบบเนี้ย นอนสัก5นาทีเช็คอาการถ้ามันดีขึ้นแล้วก็เริ่มไปต่อ เราจะอยู่แค่นี้นะครับเราอยู่แค่นี้วันนี้ประมาณนี้ ถามว่าจะไปต่อได้ไหมมันก็ขึ้นกับอาการของเราบางคนไปต่อไม่ได้นะบางคนก็หนักมากอยู่ได้แค่นี้วันนี้ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว วันที่2วันที่3วันที่4ก็จะเพิ่มความยากขึ้นดังนั้นผมสอนเนี่ยผมสอนมันสอนยาวถ้าจะทำตามผมทุกท่าเป็นไปไม่ได้เนาะเอาตามที่เราไหว จำไว้นะครับที่ผมสอนไปถ้าทำแล้วรู้สึกมันแย่ลงให้กลับมาทำท่าแรก แค่นั้นน่ะ นี่คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แบบเพียวๆนะ ถ้าเป็นแบบก้มหลังมาอาการหนึ่งที่เจอบ่อยคือก้มหยิบของก้มยกของแล้วมีเสียงดังลั่นที่หลังเนี่ยผมแนะนำท่านี้เลยดีมาก ดีมากนะครับไอ้นี่คือตัวหลักที่ไว้รักษาที่คลินิกอยู่แล้ว เนาะ โอเคเนาะแต่ถ้าไม่มั่นใจทำตามแล้วรู้สึกไม่ work หรือมันไม่ดีขึ้นก็แนะนำไปหานักกายภาพบำบัดให้เขาช่วยก็ทำได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้อง ทนทรมานนะฮะทานยาทานได้ไปหาเภสัชกรกับแพทย์นะครับ ไม่ต้องถามว่าชื่อยาอะไรยามีเยอะมาก นะครับกินตัวไหนก็ได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะเลือกยาที่มันเหมาะกับเราเหมาะกับร้านด้วย โอเค หมอนหนึ่งชั้นทีนี้เราจะเพิ่มความยากของหมอนไกลมากใช่ไหมหมอน ได้ไหมเป็นไร ได้ไหมน้องเมย์ สมมุติว่า รู้สึกว่ามันดีนะเอาเพิ่มความยากเข้าไปอีกให้หมอนมันสูงขึ้นแบบนี้มันหลังเป็นไงครับหลังแอนขึ้นไหม หลังแอนมากขึ้นไหม แอนขึ้นเนาะแอนขึ้นเนาะแอนขึ้น ก็อยู่แบบนี้อีกสัก5นาทีเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วมันเป็นยังไง โอเคไหมโอเคเนาะ พอตามทันไหมครับถ้าตามไม่ทันก็ถามนะครับ โอเคนะ สมมุติว่าอยู่แบบนี้สัก5นาทีอาการปวดรู้สึกดีขึ้นเราไปต่อได้ นะครับแต่ผมแนะนำว่าเวลาเราจะเช็คต้องกลับมาเช็คในท่านอนราบ จะไม่เช็คในท่านี้ทันที ตอนทำอาจจะสบายแต่พอนอนราบอาจจะปวดก็ได้ โอเค สมมุติว่าผมทำอย่างนี้ละ เช็คอาการเราจะเช็คด้วยท่านี้ แบบนี้ อันนี้เอาตามจริงผมนะผมรู้สึกสบายขึ้นจริงนะตอนนี้ผมไม่ปวดแล้ว ทำไมถึงปวดกลับมาพูดใหม่ผมไปเล่นกีฬามาแล้วก็เจ็บวันนี้ผมเดินทั้งวันเลยนะฮะ มีต้องไปเดินลงพื้นที่ลงในชุมชน นั่งประชุมอีกทั้งบ่ายเลยปวดมากนะเมื่อกี้ก็รักษาคนไข้เสร็จก็ขึ้นมาอีกก็รู้สึกว่าปวดยังไม่ได้เอ็กซ์ไซส์มาทำท่านี้ผมรู้สึกสบายมาก โอเคอยู่แค่เนี้ยวันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ทีนี้ผมจะสอนไปวันพรุ่งนี้เลยเนาะถึงแม้ว่าผมจะเจ็บนะผมก็จะพยายามทำให้เนาะ พอเราเพิ่มความยากขึ้นนะครับเราจะเพิ่มความยากโดยการให้มันแอนนั่นแหละจะให้มันแอนสุดท้ายคือดันพื้นและแอนหลังจำไว้นะ เราจะเพิ่มความยากแต่เราจะไม่ดันพื้นทันทีเนาะเราจะเป็นท่านี้นะครับเราจะตั้งศอกขึ้นมาแบบนี้ แล้วหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หลังจะแอนมาก ทำ10 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็นอนราบ แล้วก็เช็ค ปล่อยไว้ประมาณสัก1 นาทีค่อยเช็คนะครับอย่าเพิ่งเช็คทันที คือ ผมสอนแบบสำเร็จไปเลยเนาะให้ไปทำเองนะฮะทำแบบนี้แหละ มันจะได้ ถ้ามาสอนละเอียดมันจะยากเอาแบบง่ายๆให้รู้แนวประมาณนี้ อ่ะสมมุติว่า ถ้าเราทำท่านี้แล้วอาการปวดเบา อาการปวดที่ลงขาก็ไม่มีแล้วหายแสดงว่าเราดีขึ้น ดีขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่าเราดันพื้นแล้วแอนหลังได้ไง ถูกไหม เราทำท่านี้ได้เราแอนหลังได้เยอะขึ้นจากตอนแรกเราแค่เอาหมอนนอนที่หลังเนี่ยเราก็ปวดแล้วนะ เราก็มาทำอย่างนี้ได้โอเค ทีนี้ต่อนะผมจะทำให้มันยากขึ้นไปอีกวิธีการ ให้มัน advance ขึ้นไปอีกเนาะ มันไม่ใช่ว่ายากนะแต่ว่าให้เขาเรียกว่าอะไร progress อ่ะเขาเรียกว่า เป็น step ต่อไปให้มันหมอนมันเข้าไปเร็วขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราฝึกเราเปลี่ยนท่าแต่ละท่าเนี่ยอาจจะทำให้เราเจ็บแล้วก็แย่ลงดังนั้นถ้าเจ็บก็กลับไปทำท่าแรกท่าแรกคือท่านอนราบแล้วก็พักแค่นี้เอง โอเคไหมครับโอเคเนาะ เพิ่มความยากต่อนะไปงี้ครับตั้งศอกขึ้นแบบนี้ พับขาเข้า พร้อมกับถอนหายใจยาว แล้วก็เอาลง หายใจเข้า พับขาเข้าถอนหายใจออก แล้วก็ลง2พับขา ดูปากนะ3พับขา4พับขา ถอนหายใจ
ไม่ถูก
ถอนหายใจจะเพิ่มความยากเข้าไปแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่อยากเพิ่มความยากโดยการหายใจก็ไม่เป็นไรนะเอาแค่พับขาอย่างเงี้ยก็ได้แค่นี้ก่อนก็ได้แต่ผมจะเอาหายใจเลยเนาะ มันจะตึงหลังมากขึ้นครับ บางคนนี่ล้าวลงขาปวดล้าวลงขาเลยเนาะถ้าทำไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะทำเท่าที่ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพับขาสุดเอาแค่นี้ก็ได้ ทำไมถึงพับขาพับขาหลังจะแอนมากขึ้น รู้สึกอยู่นะฮะเวลาทำไปด้วยกันก็ได้นะจะรู้เลยว่า พับขาแล้วหลังแอนมากขึ้น ถอนหายใจยาวหลังก็จะแอนมากขึ้น เพราะว่าการถอนหายใจมันจะไปทำให้แรงดันในช่องท้องมันลดลงมันก็เลยมี เขาเรียกว่าอะไรช่องว่างที่ทำให้กระดูกสันหลังมันดันเข้าไปในท้องได้เยอะขึ้น ตึงมาก แล้วผมก็พอครบ10ก็นอนพัก จะรู้สึกว่าอันนี้เอาตามจริงเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมเจ็บแล้ว <laughs> จะเจ็บนิดนึงตอนที่ทำเพราะว่า ผมไม่ได้เจ็บหลังอย่างเดียวผมไม่เล่นกีฬาแล้วมันเจ็บขาด้วยกล้ามเนื้อมันฉีกหลายจุดเขาเรียกว่า muscle soreness คือ กล้ามเนื้อมันตึงแล้วเราไปเล่นแบบรุนแรงเล่นแบบหนักหนักจนกล้ามเนื้อฉีกพวกนี้มันจะมีโปรตีนหลุดไปแล้วก็อาจจะทำให้ไตวายได้มันเคยได้ยินไหมฮะ ดังนั้นดื่มน้ำบ่อยๆพักผ่อนให้พอนะครับอย่าไปซ้ำอย่าไปเล่นหนักอีกไม่งั้นก็จะเจ็บกว่าเดิม โอเค นอกเรื่อง อ่ะทีนี้ ถ้าเมื่อกี้ พักแล้วอาการดีขึ้นแสดงว่าเราทำได้โอเคไหมโอเคเนาะโอเค พอเข้าใจนะครับใครเข้าใจอย่าลืมบอกด้วยเนาะจะได้ไปต่อถ้าไม่เข้าใจก็ถามนะครับจะได้ทำ สอนใหม่ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ผมมีตั้งศอกตัวนะตั้งศอกพับเข่าอันนี้เพิ่มความยากขึ้นแล้วต่อไปทีนี้เราจะเพิ่มความยากใกล้จะจบแล้วเนี่ย เพิ่มความยากโดยการดันและแอนหลังเลยไม่ต้องรอพับเข่าเข้าใจไหมฮะอ่ะ ปึ๊บอาจจะไม่ใช่วันแรกที่ทำได้หรืออาจจะทำได้วันแรกเลยก็ได้ถ้าเราทำไหวโอเคนะเราก็จะดันพื้นและแอนหลังแบบนี้ครับ อย่างนี้ แล้วก็ลงมือจะวางอยู่ประมาณหน้าหัวไหล่เนาะแล้วเวลาแอนหลังนะเราจะไม่แอน เอาตรงเนี้ยตรงสะโพกลอยเราจะเอาสะโพกชิดกับเตียงไว้
ไม่ใช่วิดพื้น
ไม่ใช่วิดพื้นแบบอย่างนี้นะคนละเรื่องนะครับ เป็นดันแล้วก็ แอนหลังแล้วสะโพกต้องติดกับเตียงนะ โอเคไหม ไม่ค้างนะครับขึ้นแล้วก็ลง10 ครั้ง1 3 4ผมจะมีความรู้สึกเจ็บๆที่หลังนิดนึง5ถ้าเจ็บหลังก็ไม่ต้องขึ้นสุด6ค่อยๆทำไปเดี๋ยวทำบ่อย7 8 9 10เมื่อยแขนมากเขาเจ็บแขนด้วย <laughs> เข้าใจความรู้สึกคนไข้ ทีนี้ผมพักแล้วผมเช็คอาการที่หลังนี่แหละอาการที่หลังนะครับหลังกับขา ผมรู้สึกดีขึ้น รู้สึกเบาขึ้นรู้สึกได้ออกกำลังกาย รู้สึกโล่งขึ้น แล้วก็ ยังมีติดอยู่ที่หลังนิดนึง ยังมีติดอยู่เหมือนหนักๆที่หลังแล้วก็ อาการที่ขาไม่มีแล้วฮะอาการที่ขารู้สึกสบายขึ้นแบบนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้า คนไข้เอาไปทำแล้วรู้สึกว่าปวดลงขามากขึ้นเวลานอนพักนะไม่ใช่ตอนทำแล้วทำแล้วเวลาทำแล้วปวดไม่เกี่ยวนะครับต้องนอนพัก แล้วมันยังปวดมากขึ้นเนี่ย เราหยุดแล้วกลับไปทำท่าแรก โอเคไหม ต่อนะ เมื่อกี้ผมดันพื้นแอนหลัง อย่างแรกที่ดีขึ้นคือผมแอนได้สุดเลยเนาะ แสดงว่าอาการมันก็ดีขึ้นอยู่แล้ว แล้วพอผมพักอาการก็ดีขึ้นด้วยเบาขึ้นด้วยก็แสดงว่า มันน่าจะมีปัญหาที่หลังนั่นแหละ เราแก้ไขถูกจุดแล้วเราจะไปต่อทีนี้จะเพิ่มความยากของมันเข้าไปอีกนิดนึงจริงๆถ้าผมประเมินตัวเองตอนนี้ผมทำได้แค่ดันพื้นนะผมจะไม่ไปต่อแต่ว่า ในครั้งนี้มันเป็นไลฟ์ <laughs> จะสอนให้จบไปเลยนะครับจะได้เสร็จ เราจะเพิ่มความยากของจากท่าเมื่อกี้ด้วยการทำแบบนี้ครับ ดันพื้นเหมือนเดิม แล้วถอนหายใจยาว ผมรู้สึกตึงๆนิดนึงแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นใหม่ ตึงมาก 2แล้วขึ้นใหม่ ถอนหายใจนะ
หายใจให้สุดก่อนแล้วค่อยลง
3ใช่ถอนหายใจให้หมดแล้วลง แล้วก็ถอนหายใจ 4ไม่ต้องหายใจเข้าลึกเนาะแต่ถอนหายใจให้หมด5 6 7 8 9 10แล้วก็พัก ตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มเจ็บเวลาดันขึ้นสุดแล้วเพราะว่ามันใช้แรงเยอะมันเริ่มดัดแรงมากแล้วนะครับ ไอ้เทคนิคนี้เนี่ยถ้ามาหานักกายภาพบำบัดเขาจะจัดกระดูกให้เลยเขาจะขยับข้อต่อกระดูกให้ ก็อาจจะไม่ต้องดันมากมันก็จะช่วยได้เยอะอ่ะทีนี้ผมดันรู้สึกเจ็บแล้วผมนอนพักตอนนี้อาการรู้สึกว่า มันเบาขึ้นแล้วจากตอนที่เจ็บตอนดันนะแต่พักตอนนี้เบาขึ้นแล้วแบบนี้ถือว่าโอเคได้ระดับหนึ่งแต่ผมน่าจะมีปัญหาเรื่องการแอ่นหลังเพราะผมไม่ค่อยออกกำลังกายแบบยืดเหยียด ดังนั้น เราน่าจะได้แค่นี้แหละสำหรับผมนะ แต่ถ้าคนไข้ทำได้แล้วมันดีขึ้นก็ไปต่อนะครับโอเคไหมแค่นี้ นี่คือท่าสุดท้ายละทีนี้ถามว่าความถี่ในการทำเราจะทำบ่อยแค่ไหนเราต้องอยู่แบบนี้ประมาณชั่วโมงละรอบถ้าสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทชั่วโมงละรอบรอบหนึ่งคือ10 ครั้งทำอย่างน้อยเราไปเดินมาปุ๊บพอเดินปุ๊บหมอนรองกระดูกมันปลิ้นเราก็มาทำ พอเดินปุ๊บมีอาการชาเราก็มาทำรอบ2รอบให้มันหายชาให้มันหายปวด ไม่ใช่ว่ายิ่งปวดเราเลยไม่ทำอะไรเลยไม่เกี่ยวนะครับการที่เรานอนพักโดยที่ รอให้มันหายปวดมันจะไม่ดีเท่าการออกกำลังกายให้หายปวด โอเคไหมมันจะทำการออกกำลังกายให้หายปวดจะทำให้หมอนมันเข้าที่แล้วก็น้ำกลับเข้าในหมอนรองกระดูกได้ดีกว่า เยอะสมัยก่อนเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าใครเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนอนเลยนอนอยู่โรงพยาบาลสัก10 วันไม่ต้องทำอะไร แต่ เขาบอกแล้วว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วจะต้องออกกำลังกายในลักษณะนี้ โอเคไหมครับโอเคเนาะพอเข้าใจนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนี่คือการออกกำลังกายของหมอนรองกระดูกเพียวๆนะเพื่อที่จะให้มันเข้าที่ถ้าอาการที่ปวดหลังแล้วลงขามันดีขึ้นเราค่อยเพิ่มท่าอื่นๆเข้าไปซึ่งเดี๋ยวจะสอนวิธีการออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวในครั้งหน้า แต่ครั้งนี้นอกจากการออกกำลังกายแบบดันพื้นแล้วเนี่ยในกรณีคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาหรือชาขาด้วย ผมก็จะสอนไปด้วยแต่ว่าต้องดูด้วยเนาะว่าถ้ามันเป็นช่วงที่ acute แบบนี้คือ acute หมายถึงว่าเป็นมา 2-3 วันน่ะแล้วมันปวดมากๆเงี้ยเน้นแค่ท่านี้ก็พอนะครับยังไม่ต้องไปเน้นท่าอื่น โอเค